กัน มันจะทุจริตมันก็เป็นเรื่องของโรงสีกับชาวนา แล้วมึงเอาพ่อแม่เขาอยู่ที่บ้านไปเกี่ยวข้องทำไมนายกยิ่งลักษณ์โหมาหน่อย มึงใช้กฎหมายสองมาตรฐานนี่หว่า ที่พวกมึงเอามาคืนก่อนเว้ยเดี๋ยวกูจัดให้โหดอย ประชาชนเขาไม่ได้โง่นะเว้ย คนอีสานไม่โง่คนเหนือไม่โง่ครับ คนต่างจังหวัดไม่โง่พวกกูดูทีวี200ช่องโว้ย แล้วกูจะฉลาดน้อยกว่ามึงได้ยังไงครับ นี่คือสิ่งที่เรานะครับมาเป็นเหตุเป็นผล อย่างคดีปลสครับ สำนักงานมึงก็บอกว่าสำนักงานและป้องกันครับ ป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ แล้วมึงป้องกันโคตรพ่อโคตรแม่มึงยังไงความเสียหาย 850,000 ล้านโหดอย นี่แหละครับการป้องกันของมึงครับ กินเงินเดือนเป็นแสนๆครับ โดยเฉพาะจำนำข้าวครับ นี่ประโยชน์ของชาวนาครับ แต่มึงไปเรียกไอ้เหี้ยหมาวาลงมาสืบสวนทำไมโหดอยพี่น้อง มึงทำไม ไม่เลือกชาวนาทั่วประเทศมาสืบสวนสอบสวนมาให้ปากคำบ้างโหดอยพี่น้อง ไปเชิญไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มันก็เกี่ยวข้องกับประกันราคาข้าวเหมือนกันมึงทั้งที่มันเป็นศัตรูของรัฐบาลเพื่อไทยมึงไปเชิญมันสอบสืบสวนทำไมโหดอยพี่น้อง มึงอย่าคิดว่ากูโง่นะเว้ย กูใช้3 ตีนะเว้ยกูไม่ได้กระจอกตบมือดังๆให้พวกเราเองพี่น้อง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องครับ ศัตรูของเราคือนายวิชามหาคุณอย่างเดียวจริงไหมพี่น้อง มันพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องครับ อย่ามากล่าวหาว่ากูบุกรุกนะเว้ย นี่เป็นทรัพย์สินของพวกกูนะ มึงบอกว่าพวกกูไม่เสียภาษี กูไปซื้อยาสีฟันหลอดหนึ่ง 7% จริงไหมพี่น้อง มึงอย่าเอานักวิชาการโง่ๆมาเห่าออกทีวีครับ ว่าชาวนาเสียภาษีน้อย ว่าคนยากคนจนเสียภาษีน้อยครับ มึงอย่าเอาคนโง่ๆควายๆครับมาออกอากาศกูเหม็นขี้ฟันมันจริงไหมพี่น้อง มาดูถูกมากล่าวหาว่า คนยากคนจนครับเลือกตั้งก็ เห็นแต่เงิน เลือกตั้งก็ซื้อเสียงขายสิทธิ์ขายเสียงแต่มึงไม่เคยพูดถึงพวกกู กูลงทุนไปเลือกตั้งแต่ละครั้งเป็นหมื่นมึงไม่เคยพูดถึงโหมาดอย ใครจะรับผิดชอบให้กูล่ะครับ มึงไม่เคยพูด มึงพูดเพียงแต่ว่า นะครับ นะบอกว่าคนอีสานเห็นแก่เงินครับ เห็นแก่เงิน แต่เวลาพวกกูไปแต่ละทีอย่างกูขับแท็กซี่ครับค่าเช่าวันละ1,000 บาท ไป3 วันก็ 3,000 บาทแล้วจริงไหมพี่น้อง กูไปอุบลราชธานีกูกลับวันเดียวได้ยังไงแต่พวกมึงพยายามดูถูกพวกกู ว่าเลือกตั้งเลยซื้อเสียงครับเลือกตั้งแล้วเห็นแก่เงินไม่มีข้อมูลข่าวสารพวกมึงล่ะครับโง่กว่าพวกกูตบมือดังๆพี่น้อง เห็นหรือยังครับคดีปลสครับความผิดพลาดของพวกท่านครับ ความผิดพลาดของพวกคุณครับ ผมถามปีปลส เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2540 ครับ สมัยนั้นหมาตัวไหนเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้อง ทำไมปปช.ถึงสืบสวนสอบสวนไม่ถึงถ้าจะใช้กฎหมายเหวี่ยงแหมาตรฐานเดียวกันกับยิ่งลักษณ์จริงไหมพี่น้อง ไอ้ทารินนิมาเหมินหายไปไหนล่ะ ทำไมถึงให้ อมเรศศิลาอ่อนครับคนแก่ๆครับ นะ ศาลตัดสินจำคุก2 ปีพี่น้อง ปรับ 20,000 บาท แต่ขายปลสครับ ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน มูลค่าครับทั้งหมด 851,000 ล้านครับ ขายแบบโง่ๆควายๆครับ ขายแบบไม่ใช่สมบัติโคตรพ่อโคตรแม่ของกูขายเท่าไหร่ก็ได้ 190,000 ล้าน ขาดทุนไป600,000 ล้านปปช.ไหนบอกว่าป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติโหดอยพี่น้อง เพราะฉะนั้น มึงมาทางไหนมึงกลับทางนั้นครับ กลับทางนั้นเลยครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนารอความหวัง จากรัฐบาลครับ จากรัฐบาล เป็นนโยบายครับ เป็นนโยบายของรัฐบาลชาวนาสร้างรัฐบาลยิ่งลักษณ์ขึ้นมาครับ ถ้ามึงจะสืบสวนสอบสวน มึงก็ต้องสืบสวนสอบสวนตามขั้นบันไดตามขั้นตอนครับ ไม่ใช่ว่ามึงสอบสวนสอบสวนตั้งแต่นายกลงไปอย่างนี้พวกกูยอมไม่ได้และอภัยไม่ได้จริงไหมพี่น้อง ถ้าจะเปรียบครอบครัวครับครอบครัวใหญ่ นายกก็คือเป็นแม่ของพวกเราจริงไหมพี่น้อง แต่แม่ใช้ให้ลูกไปขายข้าวครับขายโรงสี โรงสีจะโกงเรา จะโกงลูกยิ่งลักษณ์ไม่มีใครรู้จริงไหมพี่น้อง แต่อยู่ๆมามึงเอากฎหมายเหวี่ยงแหครับ กฎหมายเหวี่ยงแหเล่นงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ยังไงอย่างนี้กูรับไม่ได้โหดังๆพี่น้อง แล้วปลสล่ะครับ ขาดทุนไป600,000 กว่าล้านครับ600,000 กว่าล้านมีหมาตัวไหนออกมาแสดงความรับผิดชอบบ้างไหมพี่น้องโหดังๆป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ครับอ้าวเดี๋ยวมีวิทยากร หลายท่านนะครับนะที่จะ ผลัดเปลี่ยน